ถ้าเกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นคราบประมาณเนี้ยคือต้องเกลี่ยดีๆมากค่ะแล้วก็พอทาไปเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำนะคือเราต้องเกลี่ยแบบรีบเกลี่ยแล้วก็แบบต้องเกลี่ยดีๆมากๆอะแต่โดยส่วนตัวแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่าแอมไม่ค่อยชอบนะแต่หลายคนบอกว่าดีเพราะว่ามันช่วยปรับให้ขาวไงแต่มันขาวมันช่วยปรับให้ขาวไงแต่มันขาวก็ไม่ไหวนะก็ไม่ไหวนะก็ไม่ไหว
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะจะมาจัดหนักจัดเต็มเอาใจสาวๆนะที่ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะคะกับ BB CC cream ตัวไหนนะคะที่ใช้ดีนะ วันนี้ก็เลยหยิบยกมาทั้งหมดนะจ๊ะเก้าตัวจ้าอยากจะเต้นทำไมอ่ะที่มีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะซึ่งเก้าตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าตัวที่แอมเคยใช้นะแล้วก็คิดว่าอยากนำของในเซเว่นมาพูดเนี่ยเนื่องจากหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะอ่ะขอเริ่มจากเป็นตระกูล NAMI ดีกว่าเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเคยรีวิวไปแล้วนะคะของ NAMI สองตัวนะแต่ตอนนี้แอมเห็นในเซเว่นเขามีสี่ตัวนะคะก็เดี๋ยวจะนำมาพูดกันเนาะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวแอมจะใส่ลิงก์นะคะสำหรับรีวิวตัวเต็มเนี่ยไว้ให้ด้านล่างนะเผื่อเพื่อนๆอยากเข้ามาชมกันนะคะอ่ะตัวแรกที่แอมจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือนี่เลย Double Gluta Miracle BB CC นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยแอมคิดว่าน่าจะเหมาะกับน้องๆมัธยมนะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบออกไปทางสีเบจหรือสีรองพื้นนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยเวลาทาไปเนี่ยไม่ได้ดูเหมือนแต่งหน้านะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกูต้าผสมอยู่ด้วยนะคะซึ่งจะช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสนะนอกจากนี้ก็ยังมีสารกันแดดด้วยนะจ๊ะแล้วเขาก็จะปกปิดได้ในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะสามสิบเก้าบาทนะคะหาซื้อง่ายเนาะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าแอมจะไปทาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทามันต่างกันยังไงเนาะไปดูกันเลยจ้า อุตะกลับมาหน้าสดกันอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะก็จะมาลองให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะที่เพิ่งพูดไปนะคะซึ่งถ้าพูดไปเนี่ยคงไม่เห็นภาพนะเนื้อเขาจะเป็นออกสีประมาณนี้นะคะซึ่งจะเหมาะกับน้องๆมัธยมนะที่กำลังแบบหัดแต่งหน้านะแล้วก็ไม่อยากให้ครูจับได้เพราะว่าแบบไม่อยากลงแบบเป็นรองพื้นหรือว่าพวกเบสไปนะเกลี่ยง่ายนะแล้วก็เวลาเกลี่ยเนี่ยเขาจะมีน้ำแร่นะแตกตัวออกมานะคะสำหรับน้องๆมัธยมเนี่ยจริงๆทาแค่เนี้ยแล้วก็ทาแป้งกระปุกแล้วก็ไปโรงเรียนได้เลยนะเพราะว่ามันดูไม่เยอะไงสังเกตว่าข้างที่ไม่ทานะคะกับข้างที่ทาแล้วเนี่ยข้างที่ทาแล้วจะสว่างขึ้นนะมาถึงตัวที่สองที่แอมจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือนี่เลย NAMI Beauty Secret White BB CC Cream นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีกูต้าผสมอยู่นะคะเข้มข้นถึง หมื่น มิลลิกรัมนะจ๊ะก็สำหรับคนที่อยากผิวขาวนะก็แนะนำตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ออกไปทางติ่งชมพูเหมือนตัวเมื่อกี้นะแต่ว่าจะออกไปทางสีเบจมากกว่านะคะซึ่งจะเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ซึมเร็วรวมถึงช่วยปกปิดรอยแดงรอยสิวต่างๆนะคะและเขาก็จะช่วยปกป้อง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเวลาที่ทานะคะกับไม่ทามันต่างกันยังไงไปดูกันเลยจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ขาวอมชมพูเหมือนตัวที่แล้วนะเขาจะยังมีสีออกเบจๆหน่อยนะแล้วก็เวลาทาไปเนี่ยตอนแรกจะเป็นแบบนี้ก่อนนะแล้วก็จะค่อยๆแตกตัวเป็นน้ำแร่นะจ๊ะแล้วก็ช่วยปรับให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะเพราะว่าเขามีส่วนผสมนะคะของกูต้าเข้มข้นถึง หมื่น มิลลิกรัมนะจ๊ะก็จะเห็นว่าข้างที่ยังไม่ได้ทากับข้างที่ทาแล้วนะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ มาถึงตัวที่สามที่แอมอยากนำมาพูดถึงนะคะเป็นตัวที่แอมอยากนำเสนอมากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่แอมชอบมากที่สุดนะคะนั่นก็คือนี่เลย NAMI Magic White CC Cream นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาสามสิบเก้าบาทนะแอมเคยนำมาทำเป็นรีวิวตัวเต็มไปแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ซื้อตามแอมนะเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook เยอะมากว่าแบบตัวนี้ดีมากแล้วก็ซื้อใช้ซ้ำๆแล้วก็แบบปลื้มปิ่มก็เวลาเกลี่ยเนี่ยคือ smooth ไปกับผิวนะคะรวมถึงปกปิดดีนะคะแล้วก็คุมมันดีนะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมนะคะของ Namu White Extract นะซึ่งเป็นพืชที่ดีที่สุดในเกาหลีนะคะช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสนะคะเขาจะช่วยป้องกัน ยู วี นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะไปดูกันเลยนะคะว่าเวลาข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาแตกต่างกันแค่ไหนไปดูกันเลยจ้า ตัวนี้นะจ๊ะก็จะมาลงให้ดูครึ่งหน้านะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเบื่อกันหรือยังนะเพราะว่าให้ดูนะคะไปทั้ง how to ก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะจ๊ะก็นิดเดียวนะตัวนี้เนี่ยเขาจะออกเป็นสีแบบเบจๆนะแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะรวมถึงไม่เป็นคราบระหว่างวันนะมีแต่คนในเพจนะคะซื้อตามแล้วก็แบบชอบกันทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าตัวแอมเองแอมก็ใช้แล้วชอบนะเพราะว่ามันถูกแล้วมันก็ดีด้วยนะจ๊ะก็จะได้สีผิวประมาณนี้นะคะสังเกตว่าหน้าที่ไม่ทากับข้างที่ทาแล้วนะคะก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะจ๊ะยิงยาวมาถึงตัวที่สี่ของ NAMI นะคะนั่นก็คือนี่เลย NAMI Aura Gold Collagen Snail บี บี Cream นะคะอย่างที่พูดไปแล้ว Snail นะจ๊ะซึ่งตัวนี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าเวลาใช้เนี่ยตบได้อย่างเมามันนะคะที่ฉันเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะเวลาใช้เราก็จะทำการตบไปที่หลังมือก่อนนะแล้วก็มาทาบนใบหน้านะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปรับให้เข้ากับทุกสภาพสีผิวนะคะไม่ว่าผิวแทนผิวขาวนะคะก็สามารถใช้ได้นะซึ่งเขาจะมีส่วนผสมพิเศษนะคะของเมือกหอยทากเข้มข้นถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีเกล็ดทองคำคอลลาเจนนะคะรวมถึงชาขาวนะซึ่งช่วยปรับให้ผิวเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะก็จะขออนุญาตนะคะลงที่หลังมือกันไปก่อนนะคะมันมีความพิเศษนี่เลยจ้า ยืดยืดนะคะยืดยืดตบตบนะคะก่อนที่เราจะตบลงไปกับหน้าเรานะคะเราก็ต้องยืดยืดตบตบไปก่อนนะแล้วก็ตบนะคะค่อยๆตบนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีออกเบจเช่นกันนะซึ่งเหมาะกับทุกสภาพสีผิวนะคะแล้วก็เขาจะมีเมือกหอยทากผสมอยู่นะที่มันแบบยืดๆอย่างนี้นะจ๊ะมันดีงามตรงนี้นะเธอตบไปสนุกไปนะ เออก็จะได้ประมาณนี้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปกปิดค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็กันเหงื่อได้ดีนะคะมาถึงตัวที่ห้าที่แอมจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือนี่เลยม้าลายนะคะหลายๆคนพูดกันเยอะนะว่าเคที่ดอตัวนี้นะคะค่อนข้างป้องกันแดดได้สูงแต่ว่าโดยส่วนตัวที่แอมใช้เนี่ยแอมรู้สึกว่าถ้าเกลี่ยไม่ดีเนี่ยแอบเป็นคราบนะเนื่องจากเนื้อของเขาเนี่ยจะแตกตัวเป็นน้ำนะคะแล้วเราก็ต้องรีบๆเกลี่ยนะส่วนคนที่ผิวแทนเนี่ยแอมแนะนำว่าให้ลองไปดูตัวอื่นดีกว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาค่อนข้างที่จะขาวอยู่พอสมควรนะแล้วก็เวลาใช้ถ้าแบบเราลงเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยหน้าแอบเทานะคะเวลาใช้อ่ะเราก็เขาจะไม่มีฝาปิดเหมือน NAMI นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพับแล้วก็หนีบกิ๊บเอานะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าเนื้อครีมเวลาที่ทากับไม่ทามันแตกต่างกันยังไงนะคะไปดูกันเลยจ้าเนื้อครีมของเขาค่อนข้างที่จะขาวนะจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทา บนหน้าให้ดูนะ คือถ้าเกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นคราบประมาณเนี้ยคือต้องเกลี่ยดีๆมากนะคะแล้วก็พอทาไปเนี่ยมันจะแตกตัวเป็นน้ำนะแต่โดยส่วนตัวแอมใช้และแอมรู้สึกว่าแอมไม่ค่อยชอบนะแต่หลายคนพูดบอกว่าชอบใช้ตัวนี้นะเพราะว่ามันเนียนนะก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นแต่ละสภาพผิวหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะแต่ก็ช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะก็จะเป็นข้างที่ไม่ทานะคะกับข้างที่ทาแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้จ้าตัวต่อมานะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะของ Maybelline นะคะ Clear Smooth All in One บี บี นะ เอส พี เอฟ ยี่สิบเอ็ด พี เอ บวกบวกนะคะแต่เขามีสีเดียวนะคะคือเบอร์หนึ่งนะคือเบอร์ค่อนข้างขาวนะคะตัวนี้เนี่ยปกปิดดีนะแอมชอบนะแต่ว่าแอมไม่ชอบอย่างนึงตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่นะคะแล้วก็สีที่มีขายในเซเว่นเนี่ยคือจะเป็นสีอ่อนเท่านั้นนะสำหรับคนที่ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเนื่องจากเขาจะออกไปทางติ่งชมพูนะคะแต่เรื่องปกปิดอะเรียบเนียนดีแล้วก็ปกปิดรอยแดงรอยสิวรอยจุดดำๆเนี่ยได้โอเคเลยนะสำหรับคนที่หน้าไม่มันเนี่ยใช้ตัวนี้น่าจะรอดแต่สำหรับคนที่หน้ามันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะมาถึงนี่เลยนะคะ Hey Maybelline นะคะ <laughs> ก็จะเป็นสีเนื้ออ่อนนะคะสีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนนะเขาปกปิดค่อนข้างดีเลยนะปกปิดดีนะคะแล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะแต่ว่า ไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ความรู้สึกส่วนตัวนะใช้แล้วไม่ค่อยคุมมันนะก็ได้ประมาณนี้เลยจ้า ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะของพอนั่นเองค่ะพร Flawless White บี บี นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกนะมีสีเดียวเท่านั้นนะคะคือสี light นะตัวนี้เนี่ยขอบอกก่อนเลยว่าเขาปกปิดได้ดีมากนะคะเราเออค่อนข้างที่จะเรียบเนียนดีนะแต่ว่าเวลาเกลี่ยเนี่ยเราต้องค่อยๆเกลี่ยนะคะเนื่องจากเนื้อ บี บี ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะข้นอยู่พอสมควรนะคะถ้าเราเกลี่ยไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นคราบได้นะแอบ drop ระหว่างวันนะคะเท่าที่แอมลองใช้เนี่ยก็ต้องทาน้อยๆนะจ๊ะเพราะว่าในเซเว่นเขาจะมีแค่สีเดียวเนาะเป็น cover นะคือจะช่วยปกปิดได้ดีนะคะเราก็สามารถบิวได้นะว่าจะเอาหนาแค่ไหนนะก็จะได้ประมาณนี้นะคะซึ่งแอมจะไม่ทาหนามากนะยิงกันมายาวๆนะคะกับตัวเกือบสุดท้ายนะแต่ยังไม่ท้ายสุดเพราะว่าเยอะจริงๆนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะของมิสทีนนั่นเอง บี บี Wonder Cream นั่นเองนะคะตัวนี้ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะอันนี้ยังไม่ได้แกะใช้นะตัวนี้เป็น บี บี ครีมตัวแรกนะคะที่แอมใช้ตอนอยู่มัธยมนะซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ค่อยคิด บี บี ครีมกันเลยมั้งอืมตัวนี้นะคะแอมใช้เวลาแอมใช้เนี่ยแอมจะใช้กับแป้งนาทีแป้งกระปุกนะแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะคือไม่เน้นอะไรมากนะเขาจะให้ความเรียบเนียนดีนะคะแล้วก็ปรับให้ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสดีนะแต่ว่าช่วงที่แอมผิวคล้ำเนี่ยแอมใช้ตัวนี้แล้วหน้าแอบเทานะแต่ว่าพอผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วหน้าโอเคนะคะเรื่องความเนียนเนี่ยต้องยกให้เขานะเพราะว่าเขาเนียนดีจริงๆนะคะแอมชอบนะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะจ๊ะก็ยังมีแบบอยู่ในคลังนะจ๊ะคลังสังเกตว่าหน้าแบบเนียนมากนะแล้วก็ถ้าทาอีกรอบหรืออะไรเงี้ยคือหน้าจะโคตรเนียนแล้วก็แบบอืมดีอะแอมชอบมากเลยก็จะได้ประมาณนี้จ้า ยิงยาวมาถึงตัวสุดท้ายนะตอนแรกเนี่ยแอมคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะนำตัวนี้เข้ามาอยู่ใน BB CC cream ในเซเว่นดีไหมเพราะว่าแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคิดไปคิดมาไหนๆก็ใช้เก้าตัวแล้วก็เลยเออนำมาพูดเลยดีกว่านะคะก็จะได้แบบแบ่งปันกันเนาะก็คือตัวนี้นะคะของ Olay นะ Olay CC cream นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็นขนาดเล็กนะแอมใช้โดยส่วนตัวและแอมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือน ซี ซี ครีมนะคะอย่าง ซี ซี ครีมตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น NAMI Maybelline หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้แล้วมันยังรู้สึกว่าช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสช่วยปกปิดช่วยลดรอยแดงรอยดำนะแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ช่วยปกปิดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ช่วยควบคุมความมันหรือว่าไม่ได้ทำให้แบบสีผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นแต่อย่างใดนะคะความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยอารมณ์เหมือนใช้ครีมบำรุงมากกว่านะคะซึ่งถ้าเพื่อนติดตามแอมใน skincare routine นะคะจะทราบว่าแอมเนี่ยใช้โอเลฝาดำอะตัวนั้นเป็นครีมนะใช้มานานมากๆเลยแล้วก็ใช้มาตลอดนะและแอมคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาออกซีซีมาเนี่ยน่าจะดีนะแต่ว่าพอใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วก็คงไม่ซื้อใช้ซ้ำๆแล้วนะคะรู้สึกว่าไม่ชอบนะแล้วก็ไม่ได้คุมมันแต่อย่างใดนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเวลาที่ทากับไม่ทามันแตกต่างกันยังไงนะคะไปดูกันเลยจ้าเขาต้องน่าจะทำออกมาดีนะแต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกมันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทาให้ดูนะคือทาไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ออกอารมณ์ซีซีมันออกอารมณ์แบบครีมบำรุงมากกว่าแล้วก็แบบแทบไม่เห็นสีเลยว่าความแตกต่างว่ามันอะไรยังไงนะโอเคค่ะก็พูดครบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ BB CC cream ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทั้งหมดเก้าตัวนะคะซึ่งเยอะจัดหนักจัดเต็มจริงนะคลิปเนี้ยอ่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะแล้วก็คือมันไม่ได้เกินร้อยอยู่แล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะจ๊ะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะอยากให้แอมมาทำคลิปรีวิวอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาคุยกันได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย